คอนโด Aspire รัตนาธิเบศร์นะครับ ห้องนี้อยู่ชั้น 12A นะครับ ไซส์ 31 กว่าๆนะครับ ก็จะเป็น 1 ห้องนอนนะครับ มีแยกครัวให้นะฮะ แยกห้องนอนให้ แต่ว่าเป็นห้องเปล่าไม่มีเฟอร์นะครับ มีแอร์ 1 ตัว ตรงซิงค์น้ำนะครับ อาจจะต้องแก้นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะขายตามสภาพคือขายถูกเลยนะห้องนี้ ก็สามารถทำเป็นกู้เกินได้นะครับ ระเบียงทางทิศเหนือ อันนี้ขายต่ำกว่าราคาซื้อขายเยอะเลยครับ แล้วก็ลูกค้าก็ซื้อเฟอร์มาใส่เอง ก็ห้องนี้นะครับ สรุปก็คือมีเครื่องไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีแอร์ในห้องนอนแค่1ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับ สภาพพื้นต่างๆเนี่ยโอเคยังดีอยู่นะครับ ห้องนี้ทาสีให้ใหม่ อันนี้คือวิวนะครับ